สวัสดีครับน้องๆพี่ๆที่เข้ามาดูช่อง Kan X40 วันนี้ผมก็จะเล่น Free Fire แบบปรับเป็นดินน้ำมันนะครับเป็นยังไงก็ไปรับชมกันเลยนะครับ
ปัง ปัง ปัง
ไม่เป็นไรเริ่มใหม่ก็ได้
Oh no!
ก็อนะไม่ต้องถามว่าทำไมผมถึงมาอยู่แบบนี้ ใช้แล้วครับ ผมตาย
Bonk. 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 Bonk.
เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไล่ไปก่อน